ร่อนเร่พเนจรหารักแท้ตอนที่ห้าสิบห้า ตีนกำแพง ตีนนะไม่ใช่ปีน ทุ่มเทความพยายามทำเรื่องบางอย่าง แต่สุดท้ายก็กลายเป็นผู้อื่นได้รับผลประโยชน์แทน ตอนที่ห้าสิบห้า ตีนกำแพง เส้นทางเดินแม่น้ำลั่วหยาง อุทยานสวยมิเว้นว่าง คนสัญจรไปมาก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆ ตามตำนานเล่ากันว่ามีหญิงงามเหลือคณาอยู่บนบันไดทอง ผิวขลุ่ยประสานกลิ่นหอมกรุ่น พัดโชยผ่านสายลมจากลั่วหยางตะวันออกไปยังลั่วหยางตะวันตก นกกระเหว่าหยุดขับขานบางคนพกสุราติดกายเมามายมิส่าง เมืองด้านตะวันออกคึกคักจอแจบนถนนหลวงมีม้าผอมๆสองสามตัวกำลังเดินไปตามทางอย่างอ้อยอิง ชายสองคนเดินร่างสูงสง่าหนึ่งในนั้นหน้าตาดูอมโรคเล็กน้อยห้อยกาสุราที่เอวไม่รีบร้อนดื่ม แค่ถือไว้ในมือแกว่งไปมาเป็นพักๆอมไว้ในปากลิ้มรสอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงค่อยๆกลืนลงไป ไม่รู้ครุ่นคิดสิ่งใดอยู่ด้านหลังมีเด็กชายที่ดูแข็งแรงท่าทางซื่อๆตามพวกเขามาด้วย นี่คือการเดินทางออกมาจากสู่จงของเจอจูซูเหวินเคอซิงมองดูอยู่ข้างๆพบว่าคนผู้นั้นดื่มแล้วดื่มอีก สุรากาใหญ่ถึงเพียงนั้นพึงเพิ่งจะผ่านไปได้ไม่นานนักก็ดื่มจนจะถึงก้นเขาอดไม่ได้ยื่นมือไปคว้าไว้ตอนอีกฝ่ายกำลังจะส่งสุราเข้าปากอีกคราพลางกล่าวว่าคนขี้เมาพอได้แล้วกระมัง เจอจูซูชำเลืองมองเขาแวบหนึ่งก่อนจะเอากาสุราไปไว้อีกมือและเอ่ยว่าจุนจ้านเหลือเกินเจ้าเป็นภรรยาข้าหรือไร เหวินเคอสิงยื่นมือไปแกล้งแย่งกาสุราของเขาบอกด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเตะเนื้อแตะตัวกันก็แล้วกันก็แล้วจะคิดจะล่อลวงให้ข้าอยากแล้วจากไปอย่างนั้นหรือโจจูซูรับมืออีกฝ่ายกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าข้ากลัวเจ้าจะเป็นไม้ เหวินเคอสิงเอ่ยต่ออย่างไรอย่างอายโดยไม่สนว่าจางเจิงหลิงจะอยู่ตรงนั้นด้วยไม่เป็นไรถึงอย่างไรตอนนี้ข้าก็ไม่ต่างจากคนเป็นไม้ทั้งที่คนรู้ใจยังไม่ตายจากทุกคนต้องนอนลืมตาทำได้เพียงมองดูและลูบคลำไม่ได้ใช้งานอันใด โจจูซูพลันมือลั่นกาสุราจึงถูกเวินเคอสิงช่วยออกไปจางเจิงหลีก้มหน้าอยู่ด้านหลังพวกเขาสองคนรู้สึกอยากจะมุดลงดินยิงนักเวินเคอสิงรับกาสุราของอีกฝ่ายมาดื่มอึกใหญ่ปลายตามองเจอจูซูด้วยรอยยิ้มไม่ใช่สุราชั้นดีแต่รสชาติไม่เลวไม่เลวจริงๆโจจูซูมองอีกฝ่ายด้วยสีหน้าเรียบเฉยอยู่สักพักไม่นานก็เร่งมาเข้ามาใกล้เอ่ยชิดข้างหูเวินเกอสิง ฮูหยินเดียวดายนอนไม่หลับอยากแต่ไม่สมอยากหรือท่านที่ดูแลเจ้าไม่ดีจริงๆท่านพี่ดูแลเจ้าไม่ดีจริงๆคืนนี้อาบน้ำอาบท่าให้สะอาดรอข้านะข้าจะทำให้เจ้า ขณะที่เวินกระสิงกำลังฟังจนเคลิบเคลิ้มในมือก็ว่างเปล่ากาสุราถูกแย่งกลับไปแล้วโจจูซูเลียนแบบอีกฝ่ายปลายตามองเจ้าตัวหางตาหรี่เรียวลงตอนที่สายตาชำเลืองมองมา ไม่เห็นแววยั่วยวนแม้แต่น้อยตรงกันข้ามกับมีแววเจ้าเล่ห์ราวกับเด็กซนอย่างบอกไม่ถูกเขายกกาสุราขึ้นอย่างภูมิอกภูมิใจแกว่งให้เวินกระเซ็งดูสองสามทีจากนั้นก็ดื่มลงไปอีกอึกใหญ่อย่างอิ่มเอม ทันใดนั้นเขารู้สึกว่ามีของแข็งชิ้นเล็กไหลเข้ามาในปากโจจูซูพังงะรีบคายของนั้นออกมาตอนนั้นเขาแทบจะกระโดดโยงลงจากหลังม้าทันทีน้ำมันสิ้นส่วนของเมล็ดเหอเท้าโจจูซูก็อึดอมขึ้นมาทันทีราวกับสิ่งที่คายออกมาจากปากเขาไม่ใช่เมล็ดเหอเถาแต่เป็นสมองคนอย่างไรอย่างนั้นเขาจ้องเวินกระสิงตาเขียวปัสสาละเหลวเอ้ยเวินกระสิงรีบประสานมือคารวะพร้อมกับเอ่ยอย่างถ่อมตัวไม่เท่าไรหรอกขอบคุณที่อ่อนข้อให้ โจจะซูหน้าซีดขาวชี้อีกฝ่ายเจ้าเจ้าเจ้าเขารู้สึกปั่นป่วนในท้องไม่ว่าจะอย่างไรก็รู้สึกขยะแขยงทั้งยับยั้งความรู้สึกนี้ไม่ได้เสียทีจะต้องนึกรังเกียจอยู่อย่างไม่รู้คลายเวินกระสิงเข้ามาจับมือข้างหนึ่งของเขาแลบลิ้นออกมาตวัดบนฝ่ามือแย่งเมล็ดเหอเท้านั้นไปเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อยหัวเราะและกล่าวสามีท่านโตถึงเพียงนี้แล้วจะเลือกกินเช่นนี้ไม่ได้ไม่เหมาะไม่ควรเอาเสียเลยโจจะซูหันหน้าไปทางข้างอื่นเงียบๆไม่มองอีกฝ่ายนานครึ่งจึงเอ่ยอย่างเพียงบอกข้าจะหย่าเวินเคอสิงหัวเราะลั่นจางเซิงหลิงหน้าเขียวหน้าแดงมองสองคนที่แก่เพียงตัวนานพักใหญ่จึงรวบรวมความกล้าขยับเข้าไปอย่างช้าๆเอ่ยตะกุกตะกักอาจารย์พระพวกเราไปรู้อย่างด้วยเหตุใดหรือขอรับ ความรู้สึกสะอิดสะเอียนของโจโจซูยังไม่ทันหายเขาเหลือบมองจางเจิงหลิงด้วยใบหน้าซีดขาวแก้มเขียวบอกอย่างหงุดหงิดรำคาญใจไปเพื่อดูว่าผู้ใดอยากจะเอาชีวิตน้อยของเจ้านาซีจางเจิงหลิงมองเขาอย่างสับสนงงอาปากถามหืม วันขสิงกุมบังเหียนหลวมๆยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาถูคางของตนแล้วเอ่ยถามตอนนั้นมีคนสองกลุ่มแยกกันจ้างแมงป่องพิษสองชุดไม้เอาชีวิตเจ้าเด็กนี่โจจิวซูเอ่ยแทรกผีผู้เฒ่าอภรแดงไม่อยากฆ่าเขาถ้าจะลงมือก็คงทำไปนานแล้วคงไม่พูดพร่ำกับเขานานถึงเพียงนั้นหรอกวันสิงหันกลับมามองเขาอย่างครุ่นคิดดังนั้นเจ้าจึงอยากจะตามหาคนที่บงการอยู่เบื้องหลังแมงป่องพิษกลุ่มนั้นหรือว่าเจ้ามาตามหาพวกแมงป่องพิษนั้นรังแมงป่องพิษอยู่ที่ลั่วอย่างหรือจางเฉิงหลิงมองเวินกระสิงด้วยความเรื่อมใสรู้สึกว่าผู้อาวุโสท่านนี้ได้ยินหนึ่งเรื่องก็แตกฉานไปสิบเรื่อง คาดคะเนไปถึงเรื่องต่างๆได้มากมายช่างฉลาดปราดเปรื่องได้แท้โจจูซูเค้นเสียงเยาะอย่างเย็นชาเจ้ากล่าววาจางมงายมาตั้งมากมายก็เพื่อจะแสดงเห็นว่าเจ้าเก่งกาจกับเด็กนั้นใช่หรือไม่ เวินกสิงผิวหยาบหนังหนาไม่สนใจแม้แต่น้อยเอ่ยถามต่อหรือเจ้าก็รู้ว่ารังแมงป่องพิษอยู่ที่ใดหรือ โจจูซูอยากดื่มสุราอีกสักอึกโดยไม่รู้ตัวแต่นึกได้ว่าสารเลวเซเหวินเอาอะไรมาใส่ไว้ในกาสุราพอยกขึ้นแต่ริมฝีปากก็จำต้องวางลงชีวิตนี้เขาเกลียดที่สุดคือการที่ผู้อื่นมาทำให้สุราเลิศรสเสียรสชาติชายหนุ่มถลึงตาใส่เวินเคอสิงอย่างแค้นเคืองก่อนเอ่ยเสียงเย็นเจ้าไม่รู้ไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่รู้ด้วยนี่ เวินเคอสิงรีบปลอบประโลมแน่อยู่แล้วใต้เท้าโจช่างฉลาดปราดเปรื่ององอาจห้าวหาญทั้งยังมีไหวพริบหลักแหลมชาวบ้านธรรมดาเช่นข้า มีหรือจะเทียบเทียมได้โจจูซูรู้สึกว่าอีกฝ่ายช่างไม่ลิ้น ลมคมคายพูดจาเลี้ยวไหลไปเรื่อยเขานึกอยากจะต่อยอีกฝ่ายยิ่งนัก แต่พอคิดแล้วก็กลัวจะสู้ไม่ชนะจึงเบือนหน้าหนีไปทางอื่นตามวิสัยของคนเอาตัวรอดได้ดีไม่สนใจเหวินเคอสิงอีก ทั้งสามคนเดินเข้ามาที่หอสุราแห่งหนึ่งในเมืองลู่หยางกินดื่มจนอิ่มน้ำสำราญพักผ่อนจนเพียงพอแล้วโจจูซูก็เรียกจางเจิงหลิงเข้ามาในห้อง ในตอนแรกจางเจิงหลิงยังไม่รู้สาเหตุวิ่งเข้าไปอย่างเริงร่าคิดไม่ถึงว่าโจจูซูจะพูดพร่ำทำเพลงตบไหล่เขาหนึ่งฝ่ามือฝ่ามือจางเจิงหลิงรู้ทันทีว่าอาจารย์ต้องการทดสอบเขาทุกที่ทุกเวลาอีกแล้วเด็กชายไม่ทันได้โต้ตอบก็ย่อตัวหลบก่อนจะมุดใต้แขนชายหนุ่มด้วยท่าทางทุลักทุเลโจจูซูนิ้วหน้าตระหนักว่าเด็กคนนี้พรสวรรค์บางอย่างไม่ว่ากระบวนท่าจะสง่างามน่ามองเพียงไรเมื่อเด็กคนนี้นำไปใช้ก็กลายเป็นท่าทางหน้าขายหน้าไม่ต่างจากลากิ้งแต่กระบวนท่าของเขามิได้ปิดชายหนุ่มนั่งนิ่งจากนั้นก็พลิกฝ่ามือขย่ำจางเจิงหลิงไว้จางเจิงหลิงร้องโอดโอยก่อนจะนอนราบลงไปดังตึงกระดูกสันหลังเสียดสีกับพื้นขยับยุกยิกสองสามทีราวกับปลาหนีสิวที่เสือกซ้ายไปบนพื้นเขากระโดดขึ้นเหยียบโต๊ะน้ำชาเสียงดังลั่น ปลาหนีสิว ปลาชนิดหนึ่งของจีนมีลักษณะคล้ายสัตว์เลื้อยคลานสามารถเคลื่อนที่บนบกได้โดยใช้ครีบอกที่แข็งแรงไถตัวไปตามพื้นเลน น่าเป็นคล้ายๆปลาตีนบ้านเรานะเนาะปลาหนีสิว ถึงไหนแล้วเนี่ย ขยับยุกหยิกสองสามทีราวกับปลาหนีสิ่วที่สึกซ้ายไปบนพื้นเขากระโดดขึ้นเหยียบโต๊ะน้ำชาเสียงดังลั่นหลบฝ่ามือที่สามของโจจูซูพ้นจากนั้นกระโดดเหยียดแขนขาประหนึ่งคางคกแขนขาลงเตะพื้นพร้อมกันครั้งพลิกตัวยืนงนเงียนก็ล้มก้นจำเบ้าลงไปขยับสองขาถอยหลังสองสามก้าวหลบเท้าโจจูซูที่กวัดแกว่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าลื่นไหลเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันโจจูซูโมโหจนจมูกแทบบิดเบี้ยวชี้เด็กชายพร้อมกล่าวเจ้าของร้านให้ส่วนแบ่งเจ้าเท่าไหร่เจ้าถึงได้พยายามถูพื้นให้เขาสุดความสามารถเช่นนี้จางเจิงหลิงยืนขึ้นอย่างเก้อเขินใช้แขนเสื้อถูจมูกทำคอหดมองโจจูซูก่อนจะบอกเบาๆพ่อโสวนบอกว่า ทุกกระบวนท่าที่ช่วยชีวิตได้ล้วนดีหมดตอนที่ลงมือก็ทำตามลำดับท่าทางเหล่านั้นไม่ได้หากหลงลืมกระบวนท่าในยามคับขันก็ต้องพลิกแพลงให้เข้ากับสถานการณ์โจจูซูตวาดเวินกระสิงเจ้าสายหัวออกมานี่เลยตนเองบิดเบี้ยวอย่างไม่พอก็ยังชักนำให้ลูกหลานคนอื่นหลงผิดไปกับเจ้าด้วยเจ้าสอนให้คนอื่นบิดเบี้ยวเหมือนเจ้าด้วยหรือไร ตอนนี้เวินเกอสิงยืนพิงกรอบประตูชมความสนุกสนานอยู่ในมือมีเหอเถาได้มาจากไหนก็สุดจะรู้อีกหนึ่งถุงยัดเมล็ดเหอเถาเต็มปากพูดจาเสียงอูอี้พอได้ยินดังนั้นก็ยกแขนเสื้อขึ้นบังใบหน้าครึ่งหนึ่งมองโจจูซูอย่างตัดพ้อเอ่ยตัวสั่นเถิมท่านพี่ท่านรังเกียจน้องหรือ จางจึงหลิงมองผู้สบนอย่างเห็นอกเห็นใจรู้สึกว่าถึงเขาจะเข้าห้องโถงไม่ได้อย่างน้อยก็เข้าครัวได้ แม้ชอบนอกเรื่องไปสักหน่อยแต่ว่านั่งนาและต่อสู้ได้อีกทั้งเป็นคนเก่งหาตัวจับยากยังไม่วายถูกอาจารย์รังเกียจช่างน่าสงสารนักเจอจูสูไม่อยากพูดจาไร้สาระกับพวกเขาอีกจึงหันไปบอกจางเจิงหลิงเจ้าอยู่ที่หอสุราไปก่อนสักสองสามวันรอข้าอยู่ที่นี่ข้าจะไปสำรวจถิ่นของแมงป่องพิษจางเจิงหลิงอาปากเอ่ยอาจารย์ข้าจะไปกับท่านด้วยโจจูซูบอกไปเป็นตัวถ่วงหรือจางเจิงหลิงเบะปากทำหน้าคล้ายจะร้องไห้อาไหลอบอนเรียกเสียงเบาอาจารย์โจจูซู เตะต้นขาของเขาที่หนึ่งก่อนกล่าวเจ้าจะให้คนอื่นป้อนนมหรือไรไซหัวไปรอข้ากลับมาถ้าเจ้ายังฝึกวิชาได้ทุเรศชนิดข้าจะตีขาเจ้าให้หากจางเจิงลิงถูกไล่อย่างเจ็บปวดรวดร้าวพอรวบนิ้วนับดูก็นับว่าไม่ถูกเลยว่าหนึ่งวันตนเองจะต้องถูกตีขาหักกี่รอบเพราะนึกอยากจะกลายร่างเป็นตะภาพเสียจริงเวินกระเสงเห็นเขาเดินออกไปข้างนอกจึงตั้งท่าจะกระโจนเข้าไปหาทันทีปากก็บอกข้าไปด้วยเจอจูซูถอยหลังหลบยื่นมือออกมายันอกกลางอกอีกฝ่ายไว้มองเฮอเท้าในมือเวินกระสิงถุงนั้นด้วยสายตาขยะแขยงเห็นเวินกระสิงกระเฮอเท้าเป็นดังอสรพิษเวินกระสิงยิ้มประจบ เอากระดาษเหอเท้ายัดใส่อกอย่างคล่องแคล่วว่องไวถูมือตัวเองสุดแรงเกิดเดินตามเขาไม่ได้ท่าทางดีอกดีใจเวินกระสิงตามโจโจซัวไปถึงนอกเมืองลู่หยางเลี้ยวเข้าไปในตรอกเล็กเดินผ่านพืชพันธุ์เขียวชอุ่มซอกแซกมาจนถึงถนนเส้นหนึ่งเวินกระสิงเงยหน้าขึ้นมองรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้ช่างคุ้นเคยสุดจะเปรียบแสงไฟสลัวรางกลิ่นสุรานารีหอมฟุ้งนี่มันหอคณิกาชัดๆสีหน้าเขาเริ่มประหลาดชี้ไปที่หญิงครวญเพลงบนหอเล็กซึ่งกำลังกอดพิณขับร้องทางถามออกไปว่า รังของแมงป่องเพชรอยู่อยู่ในที่เช่นนี้หรือโจอยู่ซูมองเขาแวบหนึ่งอดไม่ได้ที่เอ่ยหยอกเย้าพอได้แล้วเจ้าเลิกแซงทำตัวเคร่งครึมเสียทีเพื่อควรทำราวกับตนเองเป็นดอกบัวที่ไร้ราคีเหนือโลกอย่างนั้นแหละ เขายกเท้าจะเดินไปทว่าเวินเคอสิงรีบดึงเขาไว้ก่อนบอกเสียงแผ่วไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มีครอบครัวและหรือท่านพี่โจ โจจะซูเชยคางเขาขึ้นเวินเคอสิงมองเขาด้วยความรักใคร่เจอโจซูตัวสั่นสะท้านก่อนจะลงความเห็นน้องเวินเจ้าช่างหน้าขยะแขยงเหลือเกินจากนั้นก็ปล่อยเขาเดินฝ่าแขกที่มาหาความสำราญเข้าไปเวินก็สิงพึมพำดีจริงๆอยู่ต่อหน้าข้าก็ยังกล้าแอบกินเห็นข้าเป็นของตายหรือข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ว่าภรรยาปากร้ายนั่นเป็นอย่างไรเขาสูดหายใจเข้าลึกหลังจากเตรียมตัวเตรียมใจเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะตะโกนออกมาสุดท้ายกลับถอดใจส่ายหน้ายกเท้าตามอีกฝ่ายไปทั้งยังปลอบใจตัวเองว่าสามเชื่อฟังสี่คุณธรรมสามเชื่อฟังสี่คุณธรรมเฮ้อโจจะซูคนเกร่งใจกล้ายันร่างขึ้นภายใต้สายตาฝูงชนคนอ้วนตรงหน้าเขาที่กำลังตาเปิดด้วยความเมารู้สึกว่ามีลมบางอย่างพัดผ่านไปรู้สึกเบาโปร่งปลอดโปร่งขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าเมื่อเงยหน้ามองไปก็เห็นแม้แต่เงาของใครสักคนเวินก็เสียงรีบตามไปติดๆทั้งสองสะกิดเท้าเบาๆกระบนกระเบื้องหลังคาหอคณิกาเหล่านั้นเหินปราดมาผ่านไปไม่หยุดแม้สักก้าว สามเชื่อฟังก็คืออยู่บ้านเชื่อฟังบิดาออกเรือนเชื่อฟังสามีสิ้นสามีเชื่อฟังบทสี่คุณธรรมก็คือศีลธรรมปิยวาจาอัตถจริยาและฝีมืองานบ้านงานเรือน หลังจากนั้นโจซูก็หมุนตัวกลางอากาศเป็นวงโค้งสวยงามร่อนลงไปบนลานหลังบ้านเล็กๆเวินเคอสิงสำรวจรอบด้านหูยังมีเสียงดื่มคารวะกันของหญิงชายวัยหนุ่มสาวแต่งกายด้วยอภรณ์สีสันฉูดฉาด เขาบอกอย่างสนอกสนใจถ้ารังของแมงป่องพิษอยู่ในที่เช่นนี้พวกเขาก็ต้องอยากไม่สมอยากเป็นประจำนะก็ต้องอยากไม่สมอยากเป็นประจำแน่ อยากไม่สมอยากเป็นประจำแน่ โจโจซูเดินละเลาะไปตามตีนกำแพงเพ่งสมาธิตั้งใจฟังทุกห้องแยกแยะอย่างละเอียดเวินก็สิงมองด้วยความอัศจรรย์ใจรู้สึกว่าขนาดมาแอบฟังผู้อื่นทำกิจส่วนตัวอีกฝ่ายยังทำหน้าเคร่งขรึมอยู่ได้คนผู้นี้ช่างน่าทึ่งเสียจริงไม่นานนักโจโจซูหยุดอยู่หลังห้องห้องหนึ่งส่งสัญญาณมือบอกเวินก็สิงว่าห้องนี่แหละต่อมาก็ชะงักไปเมื่อเกินไว้อีกเวินก็สิงรวบรวมสมาธิตั้งใจฟังรู้ทันทีว่าห้องนี้มีสิ่งใดผิดปกติเขาเข้าใจแล้วว่าที่โจโจซูคอยฟังเสียงนั้นไม่ใช่เสียงคนเป็นเสียงลั่นเอียดอาร์ตของแผ่นไม้พื้นเตียงเขาจึงขยับมาใกล้จงใจแนบชิดอีกฝ่ายรับฟังเสียงครางสะเทือนเลือนลั่นของแม่นางอยู่ในนั้นด้วยกัน จบตอนนะครับขอบคุณครับ